โค้ดเกมเมอร์ไทยนะครับ วันนี้จะมา cast เกม Survival ครับ อันดับแรกเลยต้องสร้าง ด่านใหม่ครับ เอ้ยไม่ใช่ สร้าง map ใหม่ครับ เราจะใช้แบบเป็นโหมดเหมือนมนุษย์นะครับ รอแป๊บนึงนะครับ มาแล้วครับ part นี้จะ cast 5 นาทีนะครับเป็น part แรกครับเริ่ม channel แรกครับ มาถึง ถ้าอยากรู้ว่าปรับเป็นยังไงต้อง กดตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นรูป WASD เปิดตรง control นะครับนะครับ ให้ปรับเป็นรูปแบบนี้นะครับ นะครับ มาเริ่มกันเลยครับ โอ้เกิดในเมืองหิมะนะครับ ตัดออกไปวะเนี่ย ตัดไม้ก่อนเลยครับ อันดับแรก ตรงนี้มันต้องตัดก่อนนะครับ กว่าจะตัดได้ทีละอัน เริ่มหนาวแล้ว เอาแค่นี้พอก่อนนะครับ ไอ้น้ำแข็งเกาะหน้าแล้วไปแล้วครับไม่อยู่แล้วครับ ถ้าน้ำแข็งเกาะหน้าอย่างนี้นะเต็มจอมันจะเลือดลดนะครับ สร้างโต๊ะคราฟก่อนครับ วัดนี้เราจะมาสร้างบ้านก่อนนะครับ ได้มาแล้วครับ เราจะสร้างบ้านใต้ดินกันนะครับ โอ๊ย ขุดผิดนะครับ แต่ไม่เป็นไรหรอกครับ ก็เติมบล็อกเอาไว้ครับ ลง เจอหินแล้วนะครับ จะสร้างเป็นแบบบ้านตรงนี้ก่อนนะครับ ที่ขุดพังนะครับเดี๋ยวผมไปสร้างที่ขุดเพิ่มก่อนนะครับ ครับ ขุดต่อเลยครับ นะครับเมื่อกี้เป็นที่นะครับ ขุดต่อนะครับ พังแล้ว ไป มันจะเป็นมุกอย่างนี้ก่อนนะครับเหมือน คืนแรกเขาจะทำให้ฝนตกก่อนนะครับ สร้างที่หลบฝนนะ สร้างเสร็จแล้วครับ หน้าตาก็ดูดีอยู่นะครับครับปิดตรงนี้ใช่ ครับเราต้องขุดตรงนี้ก่อน ครับคืนนี้เราจะอยู่แค่นี้ก่อนนะ แล้วก็ปิดรูเอาไว้ มืด แป๊บนึงนะครับ สร้างกองไฟ แล้วก็ที่ขุดเหล็ก ไปหินนะครับ วางไว้ตรงนี้ครับ โอ้ยร้อนร้อน แล้วผมจะทำเป็นบ้านอยู่ตรงนี้ครับ โอ้ยร้อน ตรงนี้จะเป็นทางใต้ดินนะครับ ของเพลิงเริ่มดับนะครับ อันนี้ผมจะทำเป็นเหมืองนะครับ อะไรครับ ผมทำเตียงนอนเสร็จผมก็จบคลิปเลยนะครับ นะครับ ต้องใช้สแลบ เดี๋ยวผมทำขวานก่อนครับ สร้างผิดนะครับ ได้สแลบมา แล้วสร้างเตาครับ ครับ วางเตียงไว้ตรงนี้นะครับ เฮ้ย ผมขุดอันนี้ทิ้งนะ เฮ้ย จะมืดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมปรับแสงให้ครับ แล้วตรงนี้เป็นหัวเตียง ครับ ผมสร้างกล่องแล้ว เพื่อความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินนะครับ ครับ เดี๋ยวจะนอนนะครับ มืดยังวะ ครับ นอนก่อนครับ ครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ชอบกดไลค์ อยากแบ่งปันกดแชร์ อยากติดตามผลงานกดซับนะครับ บ๊ายบายครับ